สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ malee coco นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมะพร้าว 30% ผสมกับชาเขียวมัทฉะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เขียนว่าชาเขียวมัทฉะ 0.3% เนี่ยที่เป็นชาเขียว 0.3% โดยตัวนี้นะครับเขาให้มานะครับเป็นอูจิมัทฉะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ มาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เขาบอกแพงขึ้นมา 10 บาท กับ 0.3% ที่นำชาเขียวเข้ามาจากญี่ปุ่น <laughs> เพิ่ม 10 บาท เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมนะครับ มันมีกลิ่นน้ำมะพร้าวผสมชาเขียวที่หอมมากเลยนะ ถึงแม้เขาจะใส่มา 0.3% ก็เถอะ <laughs> อ่ะโอเค กลิ่นดีกลิ่นดี โอเคนะครับ มันก็ได้รสชาติของชาเขียวอะแล้วก็มีความหวานของน้ำมะพร้าวเข้ามา ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า malee coco เนี่ยเขาก็ทำน้ำมะพร้าวได้ดีอยู่แล้วนะครับ พอคราวเนี้ยมันก็เพิ่มเข้าไปนะครับ กับผงมัทฉะมันก็ให้รสชาติของชาเขียวขึ้นมา มันเป็นชาเขียวอะที่มีรสชาติของความหวานของน้ำมะพร้าวเข้ามานะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แต่ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเข้มข้นกว่านี้ก็ดีนะครับ มันก็ไม่ใช่ไม่เข้มข้นนะ มันก็เนี่ยดู ถามว่าในเรทราคาเนี่ยมันเข้มข้นกว่าเจ้าทั่วไปไหม มันก็เข้มข้นกว่าเจ้าทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันเข้มข้นได้มากกว่านี้ก็ดีอ่ะ เอ้ยแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาก็ถือว่าผ่านนะ เพราะว่าที่มันเป็นอะไรครับ ราคาขนาดเนี้ยชาเขียวก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเทียบกับราคาให้ผ่านเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเข้มข้นกว่านี้ได้ก็จะดีนะ แต่ก็ตรงนี้ก็ 0.3% ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นรสชาติของชาที่ให้น้ำมะพร้าวอ่อนๆออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กำลังพอดีด้วย เพราะไม่ได้หวานมาก เพราะมะพร้าวบางที่นะเขาไปผสมแล้วมะพร้าวนั้นมันหวานมากก็รู้สึกหวานไป ตัวนี้เป็นรสชาติชาเขียวที่มีความหอมของน้ำมะพร้าวและกลิ่นรสหวานของน้ำมะพร้าวออกมานิดนึงครับ ถือว่าโอเคทำได้ดี โอเคครับเป็นการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้ครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมากันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ